คลิปนี้มี Camry Hybrid นะครับมานำเสนอนะตามคำเรียกร้องนะครับหลังไมค์นะอ่ะดียังไงไปดูเลยครับ อย่างที่บอกครับผมตั้งแต่เริ่มต้นนะใครครับที่กำลังมองหาคันนี้นะครับผมหลังไมค์กับผมนะอยากจะได้ Toyota Camry Hybrid นะครับคลิปนี้ครับรถดีอยากขายนำมาเสนอนะครับรถคันนี้แจ้งเลยครับผู้ขายแจ้งว่าเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีนะครับรักษาดูแลอย่างดีนะตัวนี้เป็น Camry Hybrid นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ดี วี ดี นะรถคันนี้ครับระยะวิ่งนะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับกว่ากิโลเมตรนะครับนะรอบคันรถคันนี้สีขาวมุกนะครับบอกเลยว่าสีนี้เป็นสีขายดีอยู่แล้วนะครับผมนะเป็นรถสวยรอบคันนะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง ใช้งานได้ตามปกตินะครับนะตรงกลางรถคันนี้ตรงจอนะจะมีจอกลางนะครับเล่นในส่วนของ ดี วี ดี มีในส่วนของกล้องหลังนะครับเล่น ดี วี ดี ได้นะครับนี่ Parking Sensor ด้านหลังมีสี่จุดนะครับด้านหน้ามีนะกล้องหลังมีนะรถคันนี้ครับสภาพสวยนะครับผู้ขายแจ้งว่าระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับทุกอย่างน่าใช้นะครับนะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้ไฮบริด สองพันห้าร้อย ซีซี นะเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง บอกเลยว่าพร้อมขับนะครับราคารถคันนี้แจ้งครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตตามเกณฑ์นะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้นะครับผ่อนนะครับหกสิบงวดตกงวดละหมื่นนิดๆนะครับเจ็ดสิบสองงวดตกงวดละ เก้าพัน หน่อยๆนะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถคันนี้ผู้ขายแจ้งว่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์เช็คระยะที่ศูนย์เป็นประจำนะครับตลอดหน้านี้จอกลางนะครับเป็น ดี วี ดี นะครับมีปุ่ม Push Start นะครับภายในนะครับรถคันนี้ก็เป็นเบาะหนังตอนหน้าตอนหลังนะครับมี Memory Seat นะครับบริเวณคนขับนะครับด้านหน้านะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับมาลองพิสูจน์กันนะครับรถคันนี้ว่าดีจริงไหมนะครับติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง นะครับกับ Camry Hybrid นะครับ เอช วี สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีตามเกณฑ์นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับบอกเลยครับรถสวยครับใครที่หลังไมค์กับผมอยู่โทรมาได้เลยนะครับมานัดดูรถนะครับมาทดลองก่อนตัดสินใจได้นะครับหรือใครครับจะโทรมาปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับเบื้องต้นโทรมาพูดคุยกันได้นะครับนะอ่ะยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตาม Camry คันนี้นะครับกับช่องรถดีอยากขายมาจนจบคลิปชอบยังไงฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ